สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมถูกน้อง Mi Tag คนนี้ ช่วยชีวิตได้ตั้ง2รอบเลยนะครับ คือตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่รู้จะมาเล่าอะไร แต่พอมันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้น2รอบ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเอามาเล่าหน่อย เพราะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า birthday but with me อ่ะเกิดขึ้นแต่กับกูอะไรประมาณนี้ครับ ก็จริงๆแล้วครับน้อง Mi Tag อันนี้ก็จะเหมือนกับ AirTag ปกติเนี่ยแหละครับที่เหมือนเอาไว้ในกระเป๋าหรือว่าห้อยกุญแจไว้จะได้รู้ว่าไอ้กระเป๋าเราอยู่ที่ไหนหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่มันสามารถใช้ทดแทน AirTag ได้นะครับเพราะว่าเหมือนมันจะถูกออกแบบมาให้รองรับกับ iOS เลยครับคือเหมือนต้องเป็นคนที่มี iPhone นะครับถึงจะสามารถใช้น้อง Mi Tag คนนี้ได้ ก็คือ จริงๆผมซื้อน้องคนนี้ตอนที่จะไปเกาไม่ใช่ คือจริงๆผมซื้อน้องคนนี้ตอนที่จะไปญี่ปุ่นกับเพื่อนนะครับก็เพื่อนบอกซื้อมาไว้ก่อนเผื่อมันมีปัญหาเผื่อเราต้องคล้ายๆเหมือนประมาณว่าต้องใช้หรือว่า เราอาจจะมีเหตุที่ unexpected คือ มันเป็นเหตุที่เราแบบคาดไม่ถึงแล้วเพื่อนที่ไปกัน9คนอ่ะมีผมคนเดียวที่ได้ใช้น้อง Mi Tag คนนี้เป็นคนเดียวที่แบบซื้อแล้วมีประโยชน์ที่สุดก็คือเหมือนตอนนั้นนะครับผมตอนขาไปมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าผมบินตรงจากไทยไปญี่ปุ่นเลยลงที่โอซาก้านะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงขากลับนี่แหละครับเพราะว่าขากลับผมได้ไป transfer เครื่องที่จีนนะครับน่าจะที่หังโจวนะครับเป็นสายการบินจีนสายการบินหนึ่งตอนนั้นที่ผมไปครับคือเหมือนมันมีเวลา transfer น้อยมากจริงๆมันควรจะมีเวลา transfer ประมาณ2ชั่วโมงแต่ว่าเครื่องมัน delay ประมาณชั่วโมงหนึ่งทำให้มันเหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการ transfer และการ transfer ที่จีนนะครับเป็นการที่ผมต้องลงจากเครื่องแล้วก็ขึ้นไปสแกนแล้วก็ผ่านเหมือนผ่านพวกศุลกากรผ่าน custom ใหม่กระเป๋าเอาไปสแกนใหม่มันก็เลยเสียเวลาตอนนั้นก็เลยรีบมากได้ข่าวว่ามันมีคนที่ไม่สามารถ transfer รอบนั้นได้คือตกเครื่องรอบนั้นไปแต่มันก็จะมีรอบอื่นเหมือนมีรอบเย็นมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันห่างกันประมาณ8 ถึง 9 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับแล้วคือเหมือนตอนนั้นผมก็จำได้ว่าผมมาถึงประมาณตี 2แล้วก็น้อง Mi Tag ตัวเนี้ยผมเอาใส่ไว้ใน luggage คือเหมือนใส่ไว้ในกระเป๋าสัมภาระหลักเป็นกระเป๋าสัมภาระใหญ่ของผมครับที่ใส่ทุกอย่างใส่กุญแจบ้านใส่คีย์การ์ดคอนโดอะไรมันครับเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าสีเหลืองก็ น่าจะขนาดประมาณ28อะไรเงี้ยไม่ค่อยสับสลักสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าแค่บอกว่าเอาใส่ไว้ในนี้นะครับคือกระเป๋าพวกนี้ครับพอมันเป็นการ transfer ที่เปลี่ยนเครื่องเหมือนเขาก็ต้องแบบขนจากเครื่องที่เราบินมาจากญี่ปุ่นเพื่อที่จะเอาเข้าเครื่องจากจีนที่จะบินไปไทยครับคือมันมี2เครื่องใช่ไหมครับคือเราบินจากญี่ปุ่นมาจีนแล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นจากเครื่องจากจีนไปญี่ปุ่นคือมันเป็นคนละเครื่องกันกระเป๋าใบเนี้ยมันก็ต้อง transfer เหมือนกัน แล้วคือพอผมบินมาถึงที่ไทยนะครับ <laughs> ผมรอจนแบบกระเป๋าใบสุดท้ายมันก็ไม่มีกระเป๋าผม แล้วคือเหมือนตอนแรกๆตอนที่ผมมาถึงอะใจผมก็ไม่ดีแล้วเพราะว่าเขาเรียกอะไรปกติถ้าเผื่อสมมติกระเป๋าหรือว่าของหรือไอตัว Mi Tag เนี้ยมันอยู่ใกล้เรา มันจะขึ้นว่าเนี่ยอยู่ตรงจุดๆนี้นะอยู่ตรงจุดๆนี้นะเพราะมันจะจับสัญญาณบลูทูธจากที่เขาว่ากันนะครับที่เขาว่ากันว่ามันจะจับสัญญาณบลูทูธที่ใกล้ๆแล้วก็จะจับ location ของมันนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับตอนที่ผมดูในโทรศัพท์นะครับ Mi Tag ตัวเนี้ยในไอเครื่องในไอกระเป๋าสีเหลืองคนนี้ครับ มันโชว์ว่ายังอยู่ที่หังโจวอยู่เลยผมก็แบบรู้สึกว่าโอ้ยขอให้เป็นแค่เหมือนประมาณว่าmalfunction หรือเป็นอะไรที่เหมือนประมาณว่าเหมือนเครื่องพังเถอะอย่าให้แบบกระเป๋ามันตกหล่น และผมก็รอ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 จนถึงแบบคนสุดท้ายสรุปคือกระเป๋าผมครับตกจริงๆคือตกหล่นจริงๆตกที่หังโจวจริงๆเพราะว่าเหมือนว่ามันเวลาในการ transfer มันกระชั้นชิดมากแล้วเขาเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาย้ายกระเป๋าไปไว้เครื่องที่จะไปไทยไม่ทันครับ เหมือนว่าจะมีคนที่โดนแบบผมประมาณ 2-3 คนอะไรประมาณนั้นคือตอนนั้นอะผมแบบประมาณว่าคือพอรู้ว่ากระเป๋ามันแบบมันจะกลับมาได้เราก็รู้สึกก็โอเคคือเหมือนเจ้าหน้าที่พนักงานก็เขาก็ค่อนข้าง service ดีคือเหมือนเขาไม่ได้ทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับเขาก็ดูแลเราดีนะครับแต่ว่า <laughs> ประเด็นหลักคือเพราะว่ามันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นคือกุญแจเข้าบ้านแล้วก็คอนคีย์การ์ดอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยแบบค่อนข้าง panic นิดนึงเพราะว่าถ้างั้นเราก็กลับไป <laughs> ไม่งั้นเราจะเข้าคอนโดได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับเราก็สามารถเข้าคอนโดได้นะครับโดยวิธีไปคุยกับนิติหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าตอนที่กระเป๋าตกหล่นนะครับไม่รู้ว่า โชคดีหรือว่า <laughs> โชคร้ายเพราะว่าจริงๆตอนนั้นนะครับเราทำประกันท่องเที่ยวไว้แล้วมันมีครอบคลุมที่กระเป๋าแบบล่าช้าอะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยได้เหมือนประมาณว่าได้เงินเหมือนเป็นเงิน compensate คือเหมือนเป็นเงินที่ทำประกันไว้อะไรประมาณนี้ครับได้มาจำนวนนึงเราก็รู้สึกโอเคอย่างน้อย ต่อให้เราเกือบจะเข้าห้องไม่ได้แต่เราก็ได้เงินมาเป็นค่าปลอบขวัญอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์แรกนะครับที่น้อง Mi Tag คนเนี้ยช่วยเรา <laughs> จากเหตุการณ์ฉุกละหุกอะไรประมาณนี้ครับแล้วเหตุการณ์ที่2นะครับอันนี้ก็คืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้ไปเดินทางต่างประเทศนะครับก็เป็น <laughs> การเดินทางในประเทศคือจริงๆแล้วเราครับจะกลับบ้านคือบ้านเราอยู่หนองคายแล้วเราเป็นคนที่นั่งรถไฟกลับนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเปิดนั่งเครื่องบินมันจะลงได้แค่ที่อุดรนะครับแล้วก็ต้องมีคนไปรับต้องแบบต้องรอขึ้นเครื่องต้องไปก่อนเวลาเราไม่ค่อยชอบนั่งเครื่องบินเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างยุ่งยากสำหรับเราเราชอบนั่งรถไฟมากกว่าอะไรมานี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราก็เอามันไปไว้ในกระเป๋าที่คล้ายเหมือนกระเป๋าเป็น backpack เราเป็นกระเป๋าตัวเนี้ยกระเป๋าเดินทางครับก็ตอนนั้นคือเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ก็คือมันไปเที่ยวมาดีหน่อยที่มันมีแค่เสื้อผ้านะครับเป็นกระเป๋าตุงๆเลยที่มีแค่เสื้อผ้า ตอนนั้นจำได้ว่าไปสิงคโปร์นะครับไปประมาณ5วันก็เลยแบบเสื้อผ้าก็ตุงมากอะไรแบบเนี้ย เราก็ยัด Mi Tag ไปไว้คือยัดไว้ตั้งแต่ตอนอยู่สิงคโปร์แล้วครับแล้วตอนอยู่สิงคโปร์ไม่มีปัญหาอะไรแล้วคราวนี้ตอนที่เราจะนั่งรถไฟกลับนะครับคือเหมือนประมาณว่ามันมีน้องคล้ายๆเหมือนน้องนักกีฬาครับเขาไปคล้ายๆเหมือนมาแข่งที่ขอนแก่นมั้งครับแล้วคือเหมือนเขาไปกันเป็นแบบขบวนเป็นแก๊งๆไปหลายๆคนอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนตอนแรกๆเขาก็ขึ้นจากกรุงเทพมา <laughs> แล้วพอ คือเหมือนตอนแรกๆครับเขาวางกระเป๋าของเขาครับไว้บนเหมือนจะเป็นกระเป๋าเพื่อนเขาไว้บนที่นั่งของเราแล้วสักพักหนึ่งเขาก็เลยเปลี่ยนเหมือนประมาณว่าเปลี่ยนเห็นว่าเรามานั่งเขาก็เลยหยิบกระเป๋าของเราไปไว้ที่อื่นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วคือเหมือนเขาก็คงจะเขาน่าจะมาแข่งที่ขอนแก่นนะครับเพราะว่าเขาลงกันที่ขอนแก่น และตอนเหมือนตอนเขาลงครับผมคิดว่าเขาน่าจะกวาดกันไปหมดอะไรประมาณนี้คือเหมือนประมาณว่าโอเคเพื่อนก็หยิบกระเป๋าให้กันอะไรประมาณนี้ก็หยิบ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 แล้วก็หยิบกระเป๋าเราไปอย่างเงี้ยครับคือแล้วคือเหมือนพอเราใส่ Mi Tag ไว้อย่างเงี้ยพอรถไฟออกจากสถานีขอนแก่นปุ๊บมันก็เตือนขึ้นมาว่า you left your luggage behind คือเหมือนว่าคุณทิ้งสัมภาระของคุณไว้ที่ขอนแก่นนะอะไรแบบนี้เราก็ตกใจเฮ้ยของเราหายไปไหนเรามองขึ้นไปเฮ้ย กระเป๋าเราหายไปแล้วอะไรวะเนี้ยแล้วคือเหมือนรถไฟมันออกไปแล้วแล้วเหมือนมันไม่ใช่แท็กซี่ที่แบบเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนแล้ววันนี้เราคิดในใจทำไงดีว่าใครเอาไปว่าคือเหมือนตอนนั้นคิดไปทุกอย่างเลยแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะโดนขโมยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ากระเป๋ามันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่มากแล้วก็ดูเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยมีของมีค่าอะไรแบบนี้ครับคิดว่าน่าจะเอาไปผิดมากกว่าอะไรประมาณนี้คือที่มาพูดอันนี้ครับคือไม่ได้โกรธน้องเขานะครับที่ว่าน้องเขาหยิบกระเป๋าผิดไปแต่เราก็รู้สึกว่า อะไรอย่างนี้มันเกิดขึ้นแต่กับเราเนาะแต่ก็รู้สึกว่าก็ยังดีที่มันเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเราเป็นคนที่มีคล้ายๆเหมือนมีเทคโนโลยีช่วยถ้าเกิดคนไม่มีอะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าเขาจะตามกระเป๋าเจอยังไงนะครับคือตอนนั้นนะครับรถไฟมันก็ออกไปแล้วเราก็เลยไปคุยกับนายสถานีนายสถานีก็เลยแบบ เขาเรียกว่านายสถานีหรือเปล่านะครับคนที่อยู่บนรถไฟที่เป็นเจ้าหน้าที่ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเผื่อฝั่งนู้นนะเหมือนรู้ว่าเขาหยิบผิดไปแล้วเขาเอามาคืนที่สถานีรถไฟอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะคล้ายๆเหมือนฝากไปกับรถไฟที่รอบที่จะไปจังหวัดน้องอะไรวะเนี้ยเราก็คิดในใจว่าถ้าเกิดเขาไม่รู้แล้ว <laughs> ว่าเขาหยิบของเราผิดไปอะไรประมาณนี้ครับเราก็แบบทำไงดีทำไงดีแต่ว่าพี่ที่นั่งข้างกันนะครับเขาปิ๊งไอเดียว่างั้นน้องก็ลองดูที่ว่าเขาไปพักโรงแรมไหน แล้วถ้าเห็นว่าเขาไปพักโรงแรมไหนปุ๊บก็โทรเข้าโรงแรมนั้นเลยอะไรประมาณนี้คือตอนแรกครับเขาก็ไม่ได้แบบเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาน่าจะกำลังเดินทางอยู่เหมือนโรงแรมที่เขาพักอยู่ไกลมากผมก็ยังหา location ของโรงแรมไม่ได้สักทีมันไม่ขึ้นสักทีอะครับ จนสุดท้ายแล้วประมาณเย็นๆมันขึ้นว่า น้องกระเป๋าของผมครับมันไปอยู่ที่โรงแรมโรงแรมนึงผมก็ค้นหาเบอร์โทรโรงแรมนั้นจากในเน็ตแล้วก็โทรเข้า <laughs> โรงแรมแล้วบอกขอโทษนะครับคือเหมือนว่ามีคล้ายๆเหมือนกลุ่มนักกีฬาหรือว่ากลุ่ม เด็กที่มาพักมาแข่งกีฬาอะไรประมาณนี้ไหมครับคือเหมือนเขาหยิบกระเป๋าผมผิดไปอะไรมาเนี้ยตัว reception ที่โรงแรมเขารู้สึกแปลกใจนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้ว่ามีแบบประมาณว่ามีเด็กนักกีฬามาพักแล้วก็ทำไมถึงรู้ว่าหยิบกระเป๋ามาผิดอะไรประมาณนี้เราก็เลยบอกว่าเรามีGPS อะไรประมาณนี้อยู่ในกระเป๋าอะไรประมาณนี้ แล้วสุดท้ายเราก็ได้คุยกับเขานะครับแล้วสรุปก็คือจริงๆแล้วน้องเขาครับหยิบกระเป๋าผิดไปเพราะว่าคือเหมือนกระเป๋าของน้องเขามันก็เป็นคล้ายๆของเราคือมันเป็นกระเป๋าสีดำอะไรประมาณนี้ครับเขาเลยหยิบไปแล้วน้องเขาก็ลืมกระเป๋าไว้บนรถไฟด้วยครับเราก็ได้ไปบอกนายสถานีให้ส่งกระเป๋ากลับไปให้น้องเขานะครับแล้วเรื่องทุกอย่างก็จบอย่าง happy ending นะครับ <laughs> ไม่นึกเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าไม่มีใครคือเหมือนพอเราโพสเราก็พิมพ์เงี้ยคือเราก็บ่นไปใน social network เราเพื่อนเราก็บอกมึงอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้ทำไมมึงเจอเรื่องนี้อีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้ก็ว่าทำไมเป็นแต่กูวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ก็ทั้งสองเรื่องนี้ก็คือเหมือนไม่ได้โกรธทั้งสายการบินแล้วก็ไม่ได้โกรธทั้งน้องที่เอาไปนะครับก็แค่รู้สึกว่ามันตลกดีที่มันเกิดขึ้นแต่กับเราอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาเล่า